มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 9 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 29 ความว่า เวลานั้นเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จลงจากภูเขาพร้อมกับศิษย์ทั้งสามคน มาพบศิษย์คนอื่น ทรงเห็นประชาชนจำนวนมากห้อมล้อมบรรดาศิษย์ ธรรมจารย์บางคนกำลังถกเถียงกับเขาเหล่านั้น ทันทีที่เห็นพระองค์ ประชาชนทั้งหลาย ต่างประหลาดใจ และ วิ่งเข้ามาทักทายพระองค์ พระองค์ตรัสถามบรรดาศิษย์ว่า ท่านกำลังถกเถียงเรื่องอะไรหรือ คนหนึ่งในกลุ่มชนตอบว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าพาบุตรชายที่ปีศาจสิงให้เป็นใบ้ มาเฝ้าพระองค์เมื่อปีศาจสิงมันผลักเขาให้ล้มลงน้ำลายฟูมปากกัดฟัน และตัวแข็งทื่อ ข้าพเจ้าได้ขอให้ศิษย์ของพระองค์ขับไล่มัน แต่เขาทำไม่สำเร็จ พระองค์ ตรัสตอบว่า คนหัวดื้อเชื่อยาก เราจะต้องอยู่กับท่าน อีกนานเท่าใด จะต้องทนท่านอีกนานเท่าใด จงพาเด็กมาพบเราเถิด เขาจึงพาเด็กนั้น มาเฝ้าพระองค์ เมื่อเห็นพระองค์ ปีศาจก็ทำให้เด็กชักล้มลงกับพื้นดินกลิ้งไปมาน้ำลายฟูมปาก พระเยซูเจ้าทรงถามบิดาของเด็กว่า เป็นดังนี้นานเท่าไหร่แล้ว เขาทูลตอบว่า ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆปีศาจได้ผลักเด็กลงในกองไฟหลายครั้ง บางครั้ง ผลักลงในน้ำเพื่อให้ตาย ถ้าพระองค์ ทรงทำสิ่งใดได้ ก็ทรงกรุณาช่วยเราด้วยเถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้าทำได้นะหรือ ทุกสิ่ง เป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้มีความเชื่อ ทันใดนั้นบิดาของเด็กก็ร้องว่าข้าพเจ้าเชื่อ โปรดช่วยความเชื่ออันเล็กน้อยของข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นประชาชนเข้ามามากยิ่งขึ้น พระองค์จึงตรัสสำทับปีศาจว่า เจ้าปีศาจหนวกใบ้ เราสั่งเจ้าให้ออกจากเด็กคนนี้และอย่ากลับเข้ามาอีกเลย ปีศาจจึงร้องเสียงดังและทำให้เด็กมีอาการชักอย่างรุนแรง แล้วปีศาจก็ออกไป เด็กนอนนิ่งเหมือนคนตาย จนคนส่วนมากพูดกันว่าเขาตายแล้ว แต่พระเยซูเจ้าทรงจับมือเด็ก ทรงช่วยพยุงให้ลุกขึ้น เขาก็ยืนขึ้น เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง บรรดาศิษย์ ทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ทำไมพวกเรา จึงขับไล่มันไม่ได้ พระองค์ตรัสตอบว่า ปีศาจชนิดนี้ขับไล่ออกไม่ได้เลย นอกจากด้วยการอธิษฐานภาวนาเท่านั้น คุณผู้ฟังครับมีหลายข้อความที่สะกิดใจ อาทิ คนหัวดื้อเชื่อยาก เราจะต้องอยู่กับท่านอีกนานเท่าใด จะต้องทนท่านอีกนานเท่าใด และ ทุกสิ่งเป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้มีความเชื่อ ปีศาจชนิดนี้ ขับไล่ออกไม่ได้เลย นอกจากด้วยการอธิษฐานภาวนาเท่านั้น คำถามจากบทนี้ผู้สันทัดกรณีเขาถามว่า เหตุใด บรรดาศิษย์ของพระองค์ จึงไม่สามารถขับปีศาจออกได้ ในบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกเช่นเดียวกันนี้ในบทที่6ข้อที่12เราพบว่า ศิษย์ของพระองค์เขาสามารถขับปีศาจได้ ไล่ปีศาจได้ขณะที่ออกไปปฏิบัติงานไปประกาศข่าวดีตามหมู่บ้านต่างๆบางทีเขาเหล่านี้อาจจะมีความเชื่อ คลอนแคลนก็เป็นได้ หลายคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานอย่างนี้ และหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น คุณผู้ฟังครับท่านนักบุญมาระโกได้ บันทึกเรื่องราวนี้เพื่อยืนยันว่าการทำศึกกับปีศาจนั้นเป็นการชิงชัยที่แสนจะยากลำบากครับ เป็นการชิงชัยที่แสนจะยากลำบากและโรมรันพันตูกันต่อไปเรื่อยๆชัยชนะเหนือบาปและการทดลองได้มาจากความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ใช่ด้วยอาศัยความภาคเพียร ของเราเอง วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสสอนเรา คำตรัสสอนของพระองค์ ในบทนี้ ไม่ได้หมายความว่า เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการโดยอัตโนมัติถ้าเพียง แต่เราคิดในแง่ดี วันนี้พระเยซูเจ้าหมายความว่าทุกสิ่ง นั่นก็หมายความว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้ ถ้าเราเชื่อ เพราะไม่มีสิ่งใดยากเกินไปสำหรับพระเจ้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราได้ทุกสิ่งที่เรา อธิษฐานภาวนาขอ เหมือนมีมนต์วิเศษ แต่โดยความเชื่ออันบริสุทธิ์ใจของเราแล้ว เราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อการรับใช้พระองค์ ทุกสิ่ง เป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ คุณผู้ฟังครับ ความเชื่อความศรัทธา ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถได้มาเองโดยไม่มีใครช่วย ความเชื่อเป็นสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ประทานให้เรา ไม่ว่าเราจะเชื่อมากแค่ไหน ไม่มีวันที่เราจะก้าวไปถึงจุด เราไม่อาจสะสมความเชื่อ เหมือนสะสมเงินในธนาคาร เหมือนสะสมทรัพย์ในโลกปัจจุบัน หากแต่ความเชื่อนั้น เจริญงอกงามขึ้นตามกระบวนการฟื้นฟูความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ตลอดทุกวันทุกเวลาทุกวินาที และทุกลมหายใจ บรรดาอัครสาวก ศิษย์ของพระองค์ บรรดาศิษย์ของพระองค์วันนี้ ทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัว ทำไมพวกเราจึงขับไล่มันไม่ได้ บรรดาศิษย์ของพระองค์ มักจะเผชิญสถานการณ์ที่ยุ่งยาก พวกเขาก็จะแก้ไขได้ ด้วยการอธิษฐานภาวนาเท่านั้น วันนี้พระเยซูเจ้า ก็ตรัสตอบ ปีศาจชนิดนี้ขับไล่ออกไม่ได้เลยนอกจากด้วยการอธิษฐานภาวนาเท่านั้น คุณผู้ฟังครับการอธิษฐานภาวนาเป็นกุญแจ ไขเปิดความเชื่อในชีวิตของเรา การอธิษฐานภาวนาอย่างร้อนรนอย่างเกิดผล จำเป็นต้องมีทั้งทัศนะท่าที นั่นก็คือพึ่ง อย่างร้อนรนอย่างสิ้นเชิง และการปฏิบัติคือการทูลอ้อนวอนขอ การอธิษฐานภาวนาแสดงว่าเราพึ่งพระเจ้า ในขณะเดียวกันขณะที่เราก็ ต้องถ่อมใจลง ทูลเชิญให้พระองค์ เติมเราให้เต็มด้วยความเชื่อ ไม่มีสิ่งใดที่จะทดแทนการอธิษฐานภาวนาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของเรา ทุกสิ่งเป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับ ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ